แล้วก็ในตู้เนี่ยจะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันดีกว่าครับ
ส่วนหนึ่งที่ชอบมากคือตรงหิ้งพระค่ะ
อ่าครับ
ใช่เพราะเป็นแบบว่าเป็นสไตล์ที่ออกมาโอเคแบบว่าดูดูน่ารักด้วยแล้วก็ดูแบบว่าสามารถบูชาได้ด้วยนะคะประทับใจทุกส่วนเลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ รายการพาไปบิ้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่อณาสิริบางใหญ่ หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ทำการบิ้วอินกับเรา แต่หลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์น แล้วก็ผสมผสานด้วยโทนสีเทาอ่อน แล้วก็สีขาวซึ่งดูเข้ากับตัวบ้านด้านในมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ ส่วนแรกจะเป็นตัวตู้ทีวีบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของ Living Room หน้าบ้าน ตรงนี้เราจะดีไซน์ทางด้านหลังเนี่ยออกมาเป็นลายหินอ่อนที่ผสมผสานเรื่องของคิ้วอลูมิเนียมนะครับ รวมถึงหน้าบานที่เป็นลักษณะของตู้โชว์ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นกระจกใสแล้วก็อลูมิเนียมด้วยเช่นกัน ด้านล่างนี้จะเป็นตัวลิ้นชัก ซึ่งหน้าบานจะเป็นกดกระเด้งนะครับ แล้วก็เป็นช่องสำหรับอาจจะวางพวกอุปกรณ์ใช้งานต่างๆ ตรงนี้แล้วก็ในตู้เนี่ยจะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ สำหรับส่วนถัดมาจะเป็นทางด้านของห้องครัวนะครับ ทางด้านนี้เลย นี่ห้องครัว ด้านในเนี่ยครับจะเป็นการ บิวอิน ครัวทั้งหมดจากทาง FN ของเราเลย ตั้งแต่ตู้ลอยบริเวณนี้จะเป็นโทนสีที่เป็นเทาเข้ม แล้วก็ตัวท็อปหินที่เป็นสีดำตรงนี้นะฮะ ส่วนทางด้านกำแพงทั้งซ้ายและขวาตรงนี้เราใช้เป็นแผ่นตัว พี วี ซี กันเปื้อนที่เป็นลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตู้ที่เรา บิวอิน เพื่อครอบตัวเครื่องดูดควันตรงนี้ อ่าแล้วด้านล่างก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ ที่เราเจาะตัวแผ่นท็อปหินตรงนี้เพื่อให้พอดีกับตัวเตาแก๊สที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นซิงค์แล้วก็เป็นลิ้นชักทางด้านนี้ครับ ก็จะเป็นลิ้นชักใช้งานรวมถึงหน้าบาน ตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดใต้ตู้ซิงค์อีกทีหนึ่งแล้วก็ลิ้นชักเราจะเป็น soft close ครับสำหรับส่วนด้านล่างก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเรื่องของห้องนอนทางด้านล่างก็คือห้องนี้เลยนะครับ สำหรับส่วนห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องนอนเล็กชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าบริเวณนี้แล้วก็ตัวโต๊ะทำงาน ด้านในก็จะเป็นตู้ซึ่งหน้าบานก็จะเป็นบานเปิดแบบกดกระเด้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลิ้นชัก ที่เราให้มาถึงสี่ชั้นเลย ส่วนทางชั้นล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันดีกว่าครับ ครับขึ้นมาสำหรับส่วนชั้นสองแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่ห้องนอนเนี่ย เราก็ยังมีตัว บิวอิน ที่เป็นของหิ้งพระทางด้านนี้ ก็ออกแบบจากตัวลายฉลุด้านหลัง แล้วก็ให้เข้ากับความเป็น modern แล้วก็มีเรื่องของอลูมิเนียมที่เป็นโทนสีเงินตรงนี้นะครับ ก็พูดรวมๆแล้วก็เป็นเหมือนหิ้งพระสไตล์ modern นะครับ เข้ามาทางด้านของห้องนอนเล็กชั้นสองนะครับ เราจะทำการ built-in บริเวณของตู้เสื้อผ้า ของห้องนี้นะครับ ก็ ยังคงเลือกใช้คอนเซปต์ของหน้ากระจกใสแล้วก็เป็นบานอลูมิเนียม แล้วก็เป็นโทนสีที่เป็นสไตล์ modern นะครับ ในตู้อาจจะเป็นเรื่องของชั้นที่ไม่มีหน้าบานผสมผสานกับตัวลิ้นชักนะครับ ที่เป็นลิ้นชักเก็บของทางด้านล่าง เราให้มาถึงสี่ลิ้นชักนี้เลย ทางด้านบนก็จะเป็นราวแขวนตัวเสื้อผ้านะครับ ส่วนทางด้านของห้องนอนเล็กก็จะมีประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่เป็น Master Bedroom กันดีกว่าครับ ทางด้านนี้เลย ส่วนทางด้านของห้อง Master Bedroom นะครับ จะทำการ built-in ตั้งแต่ตัวตู้ทีวี แล้วก็กรุผนังหัวเตียงรวมถึง Walk-in Closet ด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากตัวชั้นแล้วก็ตู้ทีวี ในส่วนของตู้ทีวีทางด้านนี้ครับ ด้านหลังก็ยังคงเลือกใช้ตัวกรุผนังที่เป็นเรื่องของลายหินอ่อน โทนสีขาวให้เข้ากับตัวสีของห้องนะครับ จริงๆก็อาจจะดูธรรมดาไป แต่ว่าบนความธรรมดาก็ยังมีเรื่องของไฟที่เราซ่อนจากทางด้านหลังของตัวกรุผนังตรงนี้นะครับ ก็ให้อารมณ์ดูเป็น modern ไปอีกนะครับในส่วนถัดมาครับจะเป็นบริเวณที่กรุผนังหัวเตียง โครงของตัวกรุผนังก็ยังคงเป็นไม้แล้วก็ใช้เรื่องของเบาะนะครับ นุ่มๆเลยเพื่อให้เข้ากับตัวเตียงที่ลูกค้าเลือกใช้อาจจะเป็นโทนสีที่ดู mood and tone และกลมกลืนกันนะครับ ส่วนของ Walk-in Closet เขาจะเป็นทางด้านนี้เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า ส่วนแรกจะเป็นตู้ลักษณะอาจจะเป็นการวางของใช้งาน รวมถึงมีไฟที่เราซ่อนไว้ในตู้ แล้วก็เลือกใช้เป็นหน้าบานกระจกสีชานะครับ แล้วก็ขอบอลูมิเนียมนี่เป็นสีแชมเปญ การใช้งานจะเป็นแบบกดกระเด้งนะครับ ส่วนทางชั้นวางตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางที่สามารถปรับได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักถึง สี่ ลิ้นชัก แล้วก็การใช้งานก็จะเป็นลักษณะ soft close เหมือนเดิม ส่วนทางด้านนี้จะเป็นตู้สูงสำหรับแขวนเสื้อผ้าใช้งานต่างๆ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการเก็บของใช้งาน ก็เป็นพื้นที่เก็บของที่ไม่มีหน้าบานนะครับ ส่วนบริเวณนี้เราเลือกใช้เป็นกระจกเงาเต็มบานอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวเช็คบุคลิกภาพต่างๆ แล้วก็ในส่วนบริเวณนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็เป็นกระจกเงา โต๊ะเครื่องแป้งจะมีลิ้นชักมาให้ถึงสองลิ้นชักนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะแอบซ่อนกิมมิคเล็กๆไว้นะครับ ซึ่งเราดีไซน์ออกมาเป็นกระจกบานเลื่อน ซึ่งบริเวณจุดนี้เป็นหน้าต่างเดิมของลูกค้า เราก็ไม่ได้ปิดทับบริเวณหน้าต่างเดิมตรงนี้ไป หรืออาจจะเป็นเรื่องของการใช้แสงธรรมชาติในการแต่งหน้าด้วยครับสำหรับห้อง Master Bedroom ชั้น สอง ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ทางเจ้าของบ้านใจดี สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับทางเรานะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับทางลูกค้ากันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ คุณเอิงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะสอบถามคุณเอิงครับว่ารู้จักเราช่องทางไหนครับ
ค่ะ พอดีไปเจอช่อง YouTube ของทางบริษัทแล้วคุณพ่อก็เลยดูแล้วก็คุณพ่อก็ชอบเพราะว่าแบบว่ามีหลายคลิปมากๆเลยแล้วก็แต่ละคลิปก็คือแบบว่าทำสวยแล้วก็เข้ากับแบบคอนเซ็ปต์บ้านที่ที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเจ้าหน้าที่ก็คือทุกคนพูดแบบว่าน่ารักมากตั้งแต่ติดต่อครั้งแรกอย่างเงี้ยประทับใจก็เลยเลือกบริษัทนี้
อ่าครับ อืม อ๋อครับ หลังจากที่ทำการ built-in เสร็จแล้วครับคุณเอิงมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
คือเขามีโอกาสได้เข้ามาดูในระหว่างทำ บิวอิน บ้างนะคะว่าติดงาน
อ่าครับ
แต่ว่าพอเห็นภาพรวมที่เสร็จหมดแล้วเนี่ยประทับใจมากค่ะ ประทับใจพี่ช่างที่มาคอยดูแล แล้วก็ บิวอิน ตรงคอนเซ็ปต์ที่ให้ดูหมดเลยแบบสาม
อ่า
ดีที่ออกแบบมา
หมายถึงทรี ดี ของเราอะนะอ๋อครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงแล้วก็แบบว่าออกมาสวยตามตามแบบที่ต้องการเลยค่ะ ส่วนหนึ่งที่ชอบมากคือตรงหิ้งพระ
อ่าครับ
ใช่เพราะเป็นแบบว่าเป็นสไตล์ที่ออกมาโอเคแบบดูดูน่ารักด้วยแล้วก็ดูแบบว่าสามารถบูชาได้ด้วยนะคะประทับใจทุกส่วนเลยค่ะ
ตัว built-in ของโครงการอณาสิริบางใหญ่ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube รวมถึง ไอ จี นะครับ จะอยู่ทางด้านหน้าจอนี้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนของ Walk-in Closet ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้มองกล้องเมื่อกี้ ในกรณีที่เราจะวางของใช้งานที่มีขนาดเอ่อ ถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน ซึ่งเราก็สามารถ ซึ่งเราก็สามารถใช้แสงธรรมชาติอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าซึ่งเรา สามารถอาจจะเป็นถอยกลับไปใหม่ดิ ขอตัวกะลากะลา ไปก่อน จะจบอยู่แล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น